สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead by Daylight จากทางค่าย NetEase นั่นเองนะครับสำหรับตัวเวอร์ชันนี้แตกต่างจากเวอร์ชันหลักยังไงนะครับตัวเวอร์ชันนี้นะครับจะมีในส่วนของ skin เฉพาะของทางค่าย NetEase นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบแชทออนไลน์ที่จะเพิ่มเข้ามาเนาะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดีกว่านะครับ หวังว่าเราจะชนะตามนี้ไปได้นะผู้ชม อ่าฮะ นี่ไงเครื่องปั่นไฟของเรา เอาเฮ้ย ทำไมเสียงเลื่อยไอ้มันใกล้หูมากเลยวะ <laughs> อ้าวชิปแล้วชิปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมวิ่งออกมาจากตรงนี้ก่อน <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับนะ เฮ้ยมันโดนเร็วจังเลยวะ โอ้เพื่อนโดนแขวนละ โอ้ my god กราฟิกอ่าอะไรพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับนะในส่วนของตัวกราฟิกเนาะ แต่ผมปั่นไฟก่อนเนาะให้ผู้อื่นไปช่วยแล้วกัน เสียงโคตรใกล้หูเลย หวังว่าเราจะทำได้สักเครื่องหนึ่งนะอะไรกันวะเนี่ยโดนไปสองแล้วเหรอ โอเค อุ้ยโดนแขวนไปสองแล้วเหรอ จริงดิ กำลังปั่นไฟอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยนะครับเดี๋ยวไปช่วย โอ้เลื่อย พอคุณ โหดร้ายจังเลย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ อ่าวิ่งไปเลยทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถไปช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าเนี่ยไปแบบเงื้องักนี่แหละ หวังว่าเขาจะไม่อยู่แถวๆนี้นะ ไม่อยู่นี่ช่วยง่าย อยู่ปะ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ไม่อยู่ ปลดเลยปลดเลยปลดเลยโอเคลงมาได้แล้ว มาแล้ว เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยอีกคนนึงแล้วกันนะครับ ให้คนนั้นวิ่งรอดไปก่อน ฟึบหนีมาทางนี้ก่อน หนีไปไกลๆเลยนะครับหวังว่าจะไม่ตามผมมานะ <laughs> หวังว่าจะไม่ตามผมมา โอเค โอ้โหโอ้โห มาอะไรแถวนี้วะเสียงเลื่อยแม่งมาใกล้หูตลอดเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อะไรมันจะเป็นขนาดนี้ เดี๋ยวเราวิ่งมาข้างหน้าดีกว่าเรามาปั่นไฟเครื่องนี้ดีกว่านะครับเพื่อนล้มอีกแล้วเหรอไอคนที่เราช่วยครั้งแรกอะนะ อ่ะเราอยู่บริเวณตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราปั่นไฟเครื่องนี้ต่อนิดนึงนะครับใกล้จะเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเพื่อนไปช่วยบ้างนะผมเพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้เองขอปั่นไฟเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ นี่โอ้โหจังหวะในการกดนี่แบบ ดูดีนะครับแล้วครั้งต่อไปก็ จะชิปนะครับผมว่า สู้ครับ นี่ เสร็จแล้วหนีครับ เสร็จแล้วหนี โอ้โห เฮือ เฮ้ย โดนไหมเนี่ย <laughs> วิ่งสวนเลยครับ วิ่งสวนเลย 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 เอ้ย โดนแล้ว <laughs> โอ้โห จุกไม่ผ่านนะครับ โดดไป จุกไม่รอดนะ แต่วิ่งมาทางนี้แล้วก็ช่วยเพื่อนสักนิดนึงแล้วกัน โอเค เราจะไปด้วยกัน <laughs> อะไรกันเนี่ย เราจะไปด้วยกันนะครับ เออ เฮ้ย รอดบุดหวิดว่ะ รอดแบบบุดหวิด เดี๋ยวเราไปมีเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของการปั่นไฟเนาะ เดี๋ยวเราหาก่อนดีกว่า หาเพิ่มเติมนะครับ ไม่เชื่อเขาหนีอะไรมานะ โอเค มาฮิวผมหน่อยก็ได้เนาะ พี่จะมาเงื้องักอะไรตรงที่ผมอยู่เนี่ย ฮิวผมไหม <laughs> ลูกพี่ทำอะไรอะ่ะ โอเค ซ่อมเครื่องก็ซ่อมเครื่อง มันใกล้หูใกล้ตามากเลย คือโดนอีกทีนี้คือร่วงอะ่ะ เอาฝั่งนี้ก่อน เราจะเสร็จในเครื่องที่สองหรือเปล่านะผู้ชม โอ้โห เสียงเลื่อยแบบ ใกล้หูใกล้ตามากเลยนะ คงไม่มีเช็คอีกรอบหนึ่งนะ โอเค เหลืออีกสามเครื่องนะผู้ชม โอ้โห มาแล้ว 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 โดดก่อน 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 นี่ไง อยู่นี่ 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 โอเค ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ อุ้ย เพื่อรักษาแล้วนะครับ หลังจากที่เขาพยายามจะรักษาเรามา สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเขาก็รักษาเราแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับท่านผู้ชม โอเค เราก็ซ่อมเครื่องต่อเนาะ คือในแต่ละแมปนะครับ มันจะมีตัวภาพบรรยากาศที่แบบความมืดแตกต่างกันไปเนาะ แบบนี้ก็ค่อนข้าง รู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดไปนิดนึง เอาเฮ้ย วิ่งก่อนแล้วกัน ไม่สนใจอะไรแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับนะ เหมือนเขาจะตามเรามาเฮ้ย แล้วช่วยเพื่อนไม่ทันหรือเปล่า เอาแล้ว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 โดด เกือบโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรของผมวะ โดนโคตรบ่อยเลย แอบ โอ้โห เรียบร้อยครับ แอบบ้าอะไรตรงนี้ โอเคครับผมก็จะเห็นในส่วนของบรรยากาศตัว gameplay กันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกเมนูต่างๆภายในเกมนะครับ เริ่มตั้งแต่ซ้ายบนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับนะ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี เลเวลนะครับ นี่ ตัวกราฟิกอะไรแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับมือถือสเปคของแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าไหวแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำการตั้งค่ากราฟิกอีกทีนึง นี่ ว้าว เกิดให้ดูเฉยๆเนาะ อ่ะเราก็สามารถสลับได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวฆาตกรกันบ้างนะครับ นี่แน่ เฮ้ย ตัวนี้ จัดว่าแจ่มนะ คือผมชอบดีไซน์ตัวละครเฉยๆนะ นี่ โอนิ ว้าว ตัวนี้หน่อย นี่ เฮ้ย ตัวนี้ดูเท่นะ เท่นะ เท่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  นี่ ไอตัวที่เราโดนเมื่อกี้นะครับ <laughs> จุกหลบได้สองทีสามทีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับเนาะ เออ จริงๆมีฝั่งนี้อีกใช่ไหม มีไหมก็มีอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว skin เนาะ skin ต่างๆนะครับ อ่ะ เราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เรามาดู skin นะครับ skin มีค่อนข้างเยอะนะ อย่างที่บอกไปครับ พวก skin ต่างๆ มันจะเป็น skin เฉพาะทางค่าย NetEase นะครับ ที่แตกต่างจากภาคหลักนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัว skin ของตัว พวกฆาตกรต่างๆกันบ้างนะ นี่ อย่างเท่ ดูครับ โอ้โห อย่างเท่นะครับสำหรับตรงนี้ จัดว่าแจ่มนั่นเองนะผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวลองดูหลายๆตัวนะ ตัวที่ผมว่าเท่เมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดู skin กันตัวนี้นะครับ เรามาดู skin เขากัน อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นี่ อันนี้ดีเท่ของจริงนะครับ ว้าว นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ item perk ต่างๆนะครับนะแล้วที่เราสามารถเลือกใส่ได้นั่นเองนะครับนะมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เอออันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ที่มีอะไรบ้างนะครับ มีในส่วนของพวก status ต่างๆนี้เราสามารถดูได้นะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะมันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเข้าใจกันโดยง่ายนะครับ หลังจากที่เราดูในส่วนของเมนูด้านซ้ายบนกันไปแล้วใช่ไหมครับ พวกตัวละครพวก skin ต่างๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการเพิ่มเพื่อนกันบ้างเนาะ อยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้เลยนะครับ กดเข้ามาเนาะแล้วก็ พิมพ์ชื่อเพื่อนลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ใครที่จะรับพงรับเพื่อนตรงนี้ก็อย่าลืมรับให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับ มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เลือกเป็นแบบโหมดกำหนดเองนะครับ แล้วก็สร้างล็อบบี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหมครับ มันจะมีปุ่มบวกด้านขวาตรงนี้ครับ เห็นว่าผู้รอดชีวิตนะครับ ก็ เชิญเพื่อนที่เรามีอยู่ในรายชื่อของเรานะครับ เข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับนะก็สามารถ เซตด่านอะไรแบบนี้เล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างดีกว่า หลังจากที่แนะนำวิธีการเล่นกับเพื่อนแล้วก็การ add เพื่อนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเมนูตั้งค่าด้านซ้ายล่างกันบ้างนะครับ เมนูพวกนี้มีอะไรให้ปรับบ้างก็จะมีการควบคุมต่างๆ ที่เราสามารถเซตได้นะครับ ตรงนี้เนาะประเภทการควบคุมนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ถนัดแบบไหน ภาษาสำหรับใครที่ไม่เป็นภาษาไทยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวกราฟิกนะครับสำหรับตรงนี้เนาะมือถือใครสเปคต่ำมากๆเนี่ยครับเข้ามาเล่นแล้วกระตุกหรืออะไรแบบนี้นะครับ ลองใช้ต่ำแล้วก็เปิด เอฟ พี เอส เป็นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ดูอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านนะครับ หรือให้ตัวเกมปรับเป็นอัตโนมัตินะครับ ให้ตัวเกมคำนวณให้นะครับ ว่ามือถือเราเหมาะกับกราฟิกแบบไหน อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ แล้วก็จะมีเมนูสุดท้ายก็จะเป็นสาธิตการเล่นนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะมีสาธิตวิธีการเล่นนะครับ ฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วก็ฝั่งฆาตกรนะครับ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ